หน่วยบัญชาการนาวิกโยธินจัดให้มีพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ณ วัดชำราก อำเภอเมืองตราดครับ เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเวลา 19:30 น.วันที่ 11 ตุลาคม 2557 พลเรือโทธนการ ใคร่ครวญ ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด พร้อมด้วยพลเรือตรีศิริบุญ สุคนธมาน พลเรือตรีสุวัตถิ ชิตเดชะ รองผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการนาวิกโยธิน และนายทหารชั้นผู้ใหญ่ พร้อมด้วยกำลังพลในสังกัดนาวิกโยธิน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์สมโภชองค์กฐิน ณ วัดชำราก อำเภอเมืองตราด สำหรับกฐินสามัคคี คือกฐินที่ราษฎรหรือประชาชนทั่วไปที่มีจิตศรัทธาจัดถวายผ้ากฐินและเครื่องกฐินไปถวายยังวัดราษฎร์ต่างๆ โดยผู้เป็นประธานหรือเจ้าภาพในการทอดกฐิน จะให้ความสำคัญกับการรวบรวมเงินและสิ่งของ เพื่อเข้าประกอบเป็นบริวารกฐินมากกว่า เพราะวัดสามารถนำสิ่งเหล่านี้ไปใช้ประโยชน์ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาได้ และเนื่องจากการถวายผ้ากฐินเป็นการทาน จึงทำให้ประเพณีการทอดกฐินเป็นงานสำคัญประจำปีของวัดต่างๆ โดยทั่วไปในประเทศไทย สำหรับกฐินเป็นชื่อเรียกผ้าไตรจีวรที่พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ภิกษุผู้อยู่จำพรรษาครบ 3 เดือนแล้ว สามารถรับมานุ่งห่มได้ โดยคำว่าการทอดกฐิน หรือการกรานกฐิน จัดเป็นสังฆกรรมประเภทหนึ่งตามพระวินัยบัญญัติเถรวาทที่มีกำหนดเวลาคือ พระสงฆ์สามารถกระทำสังฆกรรมนี้ได้ นับตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 เท่านั้น โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญคือสร้างความสามัคคีในหมู่คณะสงฆ์ และอนุเคราะห์ภิกษุผู้ทรงคุณที่มีจีวรชำรุด กฐินมีกำหนดระยะเวลาถวาย จะถวายตลอดไปเหมือนผ้าชนิดอื่นมิได้ ระยะเวลานั้นมีเพียง 1 เดือน คือตั้งแต่วันแรม 1 ค่ำเดือน 11 ไปจนถึงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 หรือวันเพ็ญเดือน 12 ระยะเวลานี้เรียกว่ากฐินกาล คือระยะเวลาทอดกฐิน หรือเทศกาลทอดกฐิน